ยะแล้วกันนะวันนี้ก็3 เดือนมั้งนะที่มาตรการออกมานะครับ เพื่อจะลดค่าครองชีพทั้งผู้ประกอบการและประชาชนในภาคขนส่ง ผู้ขับจักรยานยนต์รับจ้างแท็กซี่ ประชาชนผู้มีรายได้น้อยกลุ่มแรงงานทั้งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้ประกันตนมาตรการต่างๆ ต่อการช่วยเหลือเกษตรกรเมื่อรับผลกระทบจากราคาต้นทุนราคาสินค้า หลายอย่างมันมีผลกระทบหมดเลยตอนนี้นะ แต่ว่าโควิดอย่างเดียววันนี้สงครามอีกใช่ไหม เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนนะครับที่รับฟังผ่านเพจไทยคู่ฟ้า ในวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นการประชุมครั้งแรก ของครม.นะครับหลังจากวันหยุดสงกรานต์ที่ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ผมต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องทุกคนรวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหน้างานและก็ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ที่ช่วยดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนตลอดช่วงวันหยุดที่ผ่านมา เทศกาลสงกรานต์เรา เป็นประเพณีวัฒนธรรมไทยมาแต่โบราณนะครับ เราถือว่าเป็นปีใหม่ของไทย และผมก็เห็นว่าในสงกรานต์ปีนี้นั้นก็เป็น สัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ในการจะขับเคลื่อนประเทศฟื้นฟูเศรษฐกิจตามแผนหรือโรดแมพของเราหลังโควิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวการลงทุนการส่งออกแน่นอนก็คือการสร้าง ความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชาชนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางได้รับผลกระทบมากที่สุด และกลุ่มผู้สูงอายุนะครับซึ่งเราก็ต้องมีการวางแผนรองรับสังคมผู้สูงอายุ ที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งรัฐบาลให้ได้เตรียมการมาในทุกมิติอย่างเต็มที่แล้ว ปัญหามันก็อยู่ที่งบประมาณที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะครับถ้าโดยสรุปแล้ววันนี้เราใช้เงินเหล่านี้ในการดูแล คนทุกช่วงวัยตั้งแต่อยู่ในครรภ์ขึ้นมาทั้งจนกระทั่งถึงผู้สูงอายุอะไรต่างๆเหล่านี้ เราใช้เป็นเงินในงบประมาณแต่ละปีไปประมาณ 800,000 กว่าล้านนะครับทั้งหมดที่เป็นค่าใช้จ่ายที่มันฟิกซ์อยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการที่จะเพิ่มขึ้นต่างๆมันก็ต้องดูงบประมาณที่เราหาได้ ในอนาคตเราจะเพิ่มขึ้นได้อย่างไรในอนาคตนะครับเพื่อรองรับการใช้จ่ายเงินในส่วนนี้นอกนั้นก็มีมาตรการช่วยเหลือด้านการเกษตรพืชหลัก6ชนิดอีกอะไรอีก นะเพราะฉะนั้นหลายเป็นจำนวนหลายแสนล้านบาทด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นในการใช้จ่ายงบประมาณในปี65ที่เหลืออยู่นี้แล้วก็การจะทำงบประมาณปี66ผมให้หลักการไปแล้วว่า เราจะทำยังไงที่จะนำพาประเทศของเรา ผ่านปัญหาอุปสรรคและวิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งภายในประเทศและต่างประเทศที่เราควบคุมไม่ได้นั้น นำไปสู่อนาคตได้อย่างไรโดยใช้หลักการว่าจะต้องทำให้อยู่รอดปลอดภัย พอเพียง แล้วก็นำไปสู่ความยั่งยืนในอนาคตนะครับนี่คือหลักการ ของผมที่ได้สั่งการมอบหมายไปกับครม.ในวันนี้ด้วยนะครับว่าต้องระวังอย่างที่สุดนะครับในขณะที่รายได้เราก็ลดลงหลายๆเรื่องด้วยกันถึงแม้ว่าการส่งออกจะดีขึ้นก็ตาม นะ ในเรื่องปัญหาในเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องระบบเรื่องการเงินการคลังทางกนง.ก็ได้งานชี้แจงมาแล้ว นะครับว่าเราก็ยังมีเสถียรภาพที่เข้มแข็งเพียงพออยู่เพียงแต่ว่า งบประมาณที่เอามาใช้ในการบริหารประเทศนั้นอาจจะต้องลดลงบ้างอะไรทำนองนี้นะ บางก็แน่นอนต้องเกิดผลกระทบนะครับผมก็เลยบอกว่า เราได้ใช้งบประมาณในการดูแล กลุ่มเปราะบางหรือผู้มีน้อยเนี่ยจำนวนสูงมากนะครับก็คงต้องย้อนกลับไปดู ผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลาง ขนาดใหญ่ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็นแหล่งจ้างงานใช่ไหม เพื่อให้เกิดห่วงโซ่ไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเราต้องหามาตรการที่ดูแลไว้ด้วยไม่งั้นก็ การจ้างงานก็ลดลงใช่ไหม รวมความไปถึงเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานต่างๆเพื่อ ไปสู่การที่มีรายได้สูงในอนาคต ผมก็เป็นห่วงเรื่องการใช้จ่ายเงินของประชาชนวันนี้รายได้ก็ลดลงใช่ไหมครับขณะเดียวกันราคาสินค้าอุปโภคบริโภคพลังงานก็สูงขึ้น ทำให้รายได้ที่เขาได้แต่ละวันแต่ละเดือนไม่เพียงพอเพราะใช้จ่ายไปในเรื่องของ การใช้จ่ายดำรงชีพประจำวันเนี่ยมันเกือบถึง 50% ของรายได้เขาแล้วหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปเพราะรายได้มันไม่มากนัก เพราะนั้นมันก็ต้องอยู่ที่พฤติกรรมด้วยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปด้วยเรามีเงินน้อยเราก็ต้องเลือกใช้เลือกกินเลือกอะไรต่างให้เหมาะสม กับ สถานะของเราในขณะนี้นะครับ ก็คงไม่ได้หมายความว่า อะไรล่ะรัฐบาลไม่สนใจในเรื่องความเหลื่อมล้ำแล้วพยายามยกระดับรายได้หรือให้มากยิ่งขึ้น ก็พอดีมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาอีกนะหลายอย่างก็ท่าทางจะดีขึ้นแล้วล่ะ แต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลก็ไม่นิ่งนอนใจตรงนี้นะครับวันนี้ก็ได้สั่งการ นะให้มี มาตรการต่างๆทยอยออกมาเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จำเป็นต้องหาแหล่งรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาให้ได้นะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจตรงกันนะฮะ ในเรื่องของ มติวันนี้ได้มีเรื่องสำคัญอยู่หลายประการนะครับโดยเฉพาะยิ่งมาตรการการบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนจากสถานการณ์ราคาพลังงานที่เพิ่มเติมขึ้น ทางระยะเร่งด่วนระยะยาวเพื่อลดค่าครองชีพโดยเฉพาะผู้ประกอบการและประชาชนในภาคขนส่ง อันนี้แปลว่าดูแลผู้ประกอบการขนส่งพวกนี้ด้วยมอเตอร์ไซค์รับจ้างอะไรเหล่านี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความมุ่งหมายก็ไม่ใช่ช่วยอย่างนี้อย่างเดียวคือลดภาระของคนที่ใช้บริการเหล่านี้ด้วยเขาจะต้องไม่ขึ้นราคาทำนองนี้นะก็เราดูแลช่วยเหลือเรื่องพลังงานไปบ้างนะ ก็เป็นระยะระยะแล้วกันนะวันนี้ก็3 เดือนมั้งนะที่มาตรการออกมานะครับ เพื่อจะลดค่าครองชีพทั้งผู้ประกอบการและประชาชนในภาคขนส่งผู้ขับจักรยานยนต์รับจ้างแท็กซี่ ประชาชนผู้มีรายได้น้อยกลุ่มแรงงานทั้งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้ประกันตนมาตรการต่างๆ ต่อการช่วยเหลือเกษตรกรเมื่อรับผลกระทบจากราคาต้นทุนราคาสินค้า หลายอย่างมันมีผลกระทบหมดเลยตอนนี้นะ แต่ว่าโควิดอย่างเดียววันนี้สงครามอีกใช่ไหม มันทำให้ห่วงโซ่มูลค่าของโลกมันเปลี่ยนไปหมดเลย นะ ที่ผ่านมานั้นก็ได้มีการสั่งการให้มีการจ่ายเงินเข้าบัญชีโดยตรงช่วยเหลือค่าครองชีพให้กลุ่มเปราะบาง3กลุ่มคือเบี้ยผู้สูงอายุเงินอุดหนุนเด็กเบี้ยผู้พิการเหล่านี้เป็นต้นเป็นมาตรการที่ทำต่อเนื่องนี่คือกลุ่มหนึ่ง กลุ่มงบประมาณกลุ่มหนึ่งที่ใช้กับคนเหล่านี้นะเพื่อจะลด ความลำบากของเขาอะนะคือ ตั้งแต่ให้อยู่รอดอะนะ พอเขาอยู่รอดได้แล้วต่อไปก็เสริมให้เขาเข้มแข็งขึ้นก็ไปสู่ความพอเพียงแล้วทำไงให้ เขาไม่ลำบากอีกต่อไปก็คือให้เกิดความยั่งยืนการรวมกลุ่ม ต่างๆไม่ว่าจะกลุ่มเกษตรกรกลุ่มผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆสหกรณ์วิสาหกิจชุมชนต่างๆเนี่ยต้องพัฒนาหมดทุกวันนะก็พยายามมาตลอดนะ เราจะต้องสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังก็เห็นว่ารัฐบาลก็ทำทั้งในเรื่องของบ้าน อะไรล่ะ บ้านเช่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะดูแล บ้านริมคลองต่างๆให้มีความชีวิตอยู่ที่ดีขึ้นนะเราใช้งานมากพอสมควรนะฮะ นอกนั้นในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศต่างประเทศเนี่ยผมก็ได้เร่งรัดให้มีการเจรจาทางการค้ากับหลายประเทศด้วยกันซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้อง กระทรวงการต่างประเทศก็ได้หารือนะครับจากข้อมูลที่หลายเอกอัครทูตมาพบผม หรือผู้นำระดับสูงของต่างประเทศผมก็สนใจประเทศไทยพุ่งเป้ามาที่ประเทศไทยนะเพราะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ย มีศักยภาพมีทรัพยากรมีต่างมีความพร้อมอยู่หลายอย่างที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ไงใช่ไหม เขาก็อยากจะไปอยู่ไปลงทุนเป็น ประเทศที่ปลอดภัยนะเป็นประเทศที่มีอาหารการกินดีมีธรรมชาติสวยงาม เหล่านี้เป็นสิ่งที่มันเป็น ศักยภาพของไทยอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรักษาไว้ให้ได้นะครับ วันนี้การเจรจาต่างประเทศมันก็ต้องไปดูที่ว่า พันธสัญญาต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนแก้ไขกันอย่างไรต้องทั้งสองฝ่ายนะ ผมเร่งรัดในเรื่องของการเจรจาการทำ MOU อะไรต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดนะการเจรจา FTA ต่างๆก็เดินหน้ามาโดยตลอดนะครับ